โบแวนด้ากินอิ่มจนแน่นท้องแต่เจอน้องมะลิพูดประโยคเดียวไปไม่ถูกเลย มักจะมีคลิปน่ารักน่ารักมาเสิร์ฟให้แฟนๆที่ติดตามอินสตาแกรม @vanda29 ได้กดไลค์กันอยู่เสมอสำหรับโบแวนด้าสหวงศ์คุณแม่คนสวย กับน้องมะลิหนูน้อยที่เริ่มโตเป็นสาวแล้ว ล่าสุดโบแวนด้าก็ได้เผยหนึ่งคลิปน่ารักน่ารักโดยเป็นคลิปที่เจ้าตัวแอบบ่นว่าอิ่มหลังเพิ่งทานอาหารเสร็จ แต่เราก็ต้องสะดุดกับคำพูดเพียงประโยคเดียวของน้องมะลิ ซึ่งเจ้าตัวได้เขียนแคปชั่นว่าเหตุการณ์เมื่อ 4 วันที่แล้ว โบโอ้ยอิ่มอะน้องมะลิ ตอนกินอะไม่คิด พอกางเกงฟิตแล้วก็มาบ่นโบ นี่เป็นแม่หรือเป็นลูกนะเนี่ย เออจริงด้วยเนอะ งานนี้สร้างรอยยิ้มและเสียงหัวเราะได้เป็นอย่างดี เพียงเพราะแค่ประโยคเดียวของน้องมะลิ ก็ทำเอาแม่โบของเราไปไม่ถูกเหมือนกันจ้า ขอขอบคุณภาพแวนด้า29 น้องมะลิภาพเป็นแหล่งข้อมูลข่าวสนุก .com ค่ะ ฝากกดไลค์ กดแชร์ กด Subscribe กดกระดิ่งกันด้วยนะคะ